สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีครับ ปากคือแดงแท้ <coughs> กินข้าวเพิ่งเสร็จครับ กินข้าวเพิ่งเสร็จจ้า สวัสดีจ้า ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสวัสดีได้เลยนะ หลับกันหรือยังเนาะ เสื้อสวยอีกแล้วนะครับ <laughs> ครับ สวยไหมสวยไหม มีใครจะเอฟเสื้อไหม <laughs> ว่าวเรียนเด้อพี่น้องนะครับ มีใครจะเอฟเสื้อไหมครับ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสวัสดีเด้อ แต่วันนี้นะครับ หัวข้อหลักที่เราจะมาพูดนะครับ รัฐบาลนะครับ ใครที่รอนะครับ นะ ใครที่รอนะครับ รอได้นะ สวัสดีคุณบุญทองครับ มาร่วมกันนี่แหละลุ้นแนวทางสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะว่างๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเช็คสถิติให้ทุกคนด้วยนะครับ เผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับ เผื่อบางคนยังไม่รู้นะ แต่บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับสำหรับเลขสถิตินะครับ แต่วันนี้ผมมีเลขของผมอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ผมจะมาพูดถึงเรื่องเลขสถิติให้ทุกคนได้รู้ไว้ด้วยนะครับ เนาะบางทีบางครั้งนะครับ เลขสถิติก็เกี่ยวเนาะเลขสูตรก็เกี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จะขาดทั้งสูตรทั้งสถิติไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับเลขทูปนี้ก็คือดวงอย่างเดียวนะครับ ดวงอย่างเดียวพี่น้อง เห็นค่ะเลขทูปเห็นไหมเลขทูปผมจุดอ่าผมจุดสองวันก่อนนะครับ จุดไปได้ประมาณครึ่งดอกพี่น้อง จุดทูบได้ครึ่งดอกนะครับ ทูบทูบแตกผ่าครึ่งเลยนะครับ ปรากฏว่าทูบแตกผ่าครึ่งนะครับนะบางคนบางคนเห็นทูบแตกวันนั้นนะครับ ที่ดูด้วยกันประมาณ สามพัน คน ที่ดูด้วยกันประมาณ สามพัน คน เขาเห็นทูบแตกนะครับ เอาไว้เลยอาจารย์สันได้ว่า แตกแท้ๆนะนะ บางคนว่าแตกนะครับเพราะว่าธูปแตกเขาบอกเขาบอกว่ามันจะเข้าบ่อยนะครับลองตามดูนะทุกคน นะลองตามดูนะครับธูปผมจุดวันนั้น หกศูนย์ศูนย์นะครับหกศูนย์ศูนย์นะครับธูปที่ผมจุดวันนั้นเนาะ เป็นธูปดอกแรกนะครับที่ผมจุดวันนั้นหกศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็ ธูปดอกที่สองที่ผมหยิบขึ้นมาแล้วทุกคนแบบ เห็นเลยนะครับเห็นตัวเลขเลยนะครับเจ็ดเจ็ดสี่พี่น้อง หกหก หกศูนย์ศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ดสี่นะครับ นะ ใครชอบก็ลองไปหาดูนะครับลองไปหาดูนะ นะครับหกศูนย์นี่ผมตามมาเรียบร้อยแล้วนะครับหกศูนย์นี่ผมมีเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับอ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะ หกศูนย์ไปจัดมาแล้วนะครับ จุดธูปก็ยังได้เลขหกศูนย์อีกอยู่พี่น้อง สิบมาอีหลีบ่ เลขหกศูนย์ผมจับมาแล้วนะครับ ผมไปจับมาตั้งแต่ก่อนที่ผมจะจุดธูปอีกนะครับนะเลขหกศูนย์ หกศูนย์ศูนย์หกนะครับ นะลองไปหาดูทุกคนนะครับลองไปหาดูหกศูนย์ศูนย์หก แล้วก็เจ็ดหกหกเจ็ดนะครับ เจ็ดเจ็ดสี่งามหลายค่ะ ผมก็ชอบเหมือนกันแต่หายากนะ เลขสามตัวลอตเตอรี่หายากมากผมบอกเลยนะครับยิ่งเป็นไอ้ ยิ่งเป็นพวก ยิ่งเป็นพวกเลขที่แบบเป็นเลขเจ็ดเนี่ย หายากซุมื้อนี้ <laughs> นี่ไงนี่ไงมีคนบอกด้วยนะครับ อ่า อ่าธูปธูปแตกเลขจะออกค่ะอาจารย์ใช่ไหม ใช่ครับนะตามความเชื่อของผมผมก็มั่นใจอยู่นะ ผมก็มันมั่นใจในเลขของผมอยู่นะครับเออมันนาพี่น้องนะครับ นะหกศูนย์ศูนย์นะครับใครที่ไม่ได้ดูวันนั้นเนาะใครที่ไม่ได้ดูวันนั้นก็ลองไปหาดูนะครับ ใกล้จะหลับแล้วจ้านะครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆนะ นะครับสรุปได้นะครับ อันนี้ <laughs> อันนี้นะครับอันนี้คือสถิตินะอันนี้สถิตินะครับ อันนี้สถิตินะ เลขสถิตินะครับเลขสถิตินะ อันนี้คือเลขสถิตินะครับหนึ่งสิงหานะครับ ตรงกับวันอาทิตย์แล้วก็วันพระนะครับตรงกับวันอาทิตย์วันพระนะครับสถิติ สถิติตามนี้เลยนะครับแปดเก้าแปดนะแปดเก้าแปดถ้าเลขสถิติจะตามนี้นะครับนะเอาไว้ว่า ถ้าใครได้เลขเก้ากับเลขแปดมานะครับไม่รู้ว่าจะเล่นเลขอะไรนะครับแปดเก้าแปดจัดไปเลยนะ นะครับอันนี้ไม่ใช่เลขซองนะทุกคนนะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับบ่แม่นเลขซองอันนี้คือ เลขสถิติที่ผมเช็คให้นะครับที่ผมเช็คให้ นะบางคนอยากนำเลข อยากนำเลขชุดนี้นะครับไปเล่นสามตัวผมทำให้เลยนะครับ ใครชอบนะครับใครชอบใครสนใจนะแปดเก้าแปดครับแปดเก้าแปดนะครับจัดได้เลยเด้อ บอกก่อนนะครับไม่ใช่เลขซองนะเลขสามตัวซองไม่ใช่เลขนี้นะอันนี้คือเลขสถิติผมเช็คให้เฉยๆนะครับ แปดเก้าแปดนะครับ <coughs> พี่ของแท้พี่น้องนะครับของแท้มาแล้ว เมื่อกี้ผมเช็คสถิติให้เฉยๆ ชอบไหมครับชอบไหมแปดเก้าแปดอ่ะเดี๋ยวให้ให้ดูใหม่ เดี๋ยวให้ดูใหม่เด้อ แปดเก้าแปดนะครับต่อไปจ้า อันนี้ของแท้พี่น้อง เนี่ยของแท้จะเป็นจังซี่นะครับนะ <coughs> ระวังนะครับตัวที่ควรระวังมากที่สุดนะครับรัฐบาลงวดนี้นะ รัฐบาลงวดนี้นะครับตัวที่ควรระวังมากที่สุดนะ จะมีเพียงหนึ่งคู่นะครับจะมีเพียงหนึ่งคู่เลขในนี้ เลขในนี้จะมีเลขเจ็ดอยู่หนึ่งตัวนะครับ เลขในนี้จะมีเลขเจ็ดอยู่หนึ่งตัวนะ ชอบแต่หายากใช่ครับ ใช่แปดเก้าแปดหายากมากเอาจริงหายากพี่น้องนะครับแล้วอันพร้อมเนี่ย นะ นะมันเป็นเลขสถิตินะครับผมไม่ผมบ่กล้าให้ดอกย่านพี่น้องหาซื้อบ่ได้เนาะ อ่ะตัวที่ควรระวังนะครับ <coughs> ตัวที่ควรระวังนะจ๊ะ เลขเจ็ดจ้า <coughs> เลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดนะ เลขเจ็ดนะครับเลข เลขพวกอ่าพวกเลขก่อนอั้นเลขระวังนี้นะครับ นะพวกเลขก่อนอั้นแล้วก็เลขที่ควรระวังนะครับ เลขพวกนี้นะครับแล้วแต่ อ่าล้วนแต่นะครับล้วนแต่จะเป็นเลขในซองทั้งหมดเลยนะ นะครับอ่าใครได้เลขคู่นี้ไปนะครับ เป็นเลขหนึ่งคู่ในเลขซองนะ นะครับมันจะเป็นเลขหนึ่งคู่ในเลขซองนะครับซึ่งผม จะทยอยให้ทีละคู่ทีละคู่เนาะ นะครับต่อไปทุกคนทุกคนจ๋า ผมเป็นพี่น้องเฮานะครับ <coughs> แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ ตรงใจไหมครับหายากไหม หายากไหมตรงใจไหมครับ แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับนะ นะครับใครสนใจนะครับผู้ใดมักพี่น้องแคปไว้ครับผม อ่ะผมแคปไว้แล้ว ไพ่บ่แคปผมแคปเองนะครับ <laughs> โอเคไหมทุกคน โอเคไหมครับ แปดเจ็ดครับแปดเจ็ดเจ็ดแปดพี่น้องแปดเจ็ดเจ็ดแปดหกเจ็ดผมให้ไปแล้วครับหกเจ็ดให้ไปแล้วจ้ะ นะแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับกลับได้กลับนะ ชอบไหม <laughs> คุณมนัสนะครับอ่าคุณมนัสตอบถูกเป๊ะๆเลยนะครับแปดเจ็ดเนาะเห็นอยู่ อ่าอยู่ในใจใครไม่เอ่ยนะครับเลขคู่นี้นะเลขคู่นี้ใครได้มาแล้ว เลขคู่นี้ใครได้มาแล้วก็เก็บไว้ดีๆทุกคนนะครับเก็บไว้รุ่นพี่น้อง เก็บไว้รุ่นพี่น้องเอ้ยนะครับ แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะอย่าลืมกลับด้วยเด้อ เนาะเผื่อที่เผื่อใครหลายๆคนไม่ทันนะครับเนาะผมกดผมก็คิดน้ำอยู่นะครับ อ่า นะนับหนึ่งถึงห้านะครับแคปไว้นะทุกคนนับหนึ่งถึงห้าแคปไว้เลยจ้า แปดเจ็ดนับหนึ่งครับ นับสองครับ นับสาม นับสี่ แคปไว้แล้วพิมพ์ขอบคุณมานะ นับห้าโอเคนะครับ แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ